แล้วเราเจน
มัดที่ก้นนี่นะ
กราบทักทายสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน
อยู่ได้เครื่องนี่ได
วันนี้ก็จะเดินทางเข้าป่าทุกคน ไปนำกันอยู่หลายคนวันนี้
ไปนี่เขาไปเลย
แปดคนทุกคน นี่ ทีมงานทำแม่นหมดนี่
ไป มัดเชือกนี่ก่อนนี่เชือกขาดเลยนี่ มัดไหม
อ่ะ
แม่ไปแก้ยุคแก้จังลูก
ไปหาไปหาเพชรแหวเนาะไม่เนาะ หาเก็บ
เอาว่าเราบ่เชือกแห้วเชือกยังชู
หาเพชรแหวหาเก็บมาแน่งทุกคน
แกะทั้งลุ่มแกะชั่วมันพูน
หาเข้าป่าเข้าดงหาเก็บมาแน่งเก็บเห็ดชีน หาเห็นเบลอเอานั้น เขาแต่เห็นเนาะ <laughs> ไอ้เดินทางเตรียมมาเดินทาง
ใหญ่ใช้เป็นคนมัดเชือก
ถือแล้วบ่หาหมโคม
ถือละ
เออหมโคมได้คืนมินหงได้อ่าอุปกรณ์เข้าป่า
ร้อยหัวเข้ากูไว้กูละบ่
<laughs> ยังเพื่อยังยังเพื่อยังเพื่อ สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดคนเนาะ มาแปดโต มาสี่โตเนาะ มาเล่าชองมาถึงสี่
เชือกขนาดห่างแล้วมันเต็มเลยข้างหลัง
ตื่นทึกแล้วบอกเฮ้ยมาแล้วนะ ตึกแดงบ่
ไปไหน
เออ
ได้
<laughs>
โอ้ยหลายหลายคนนะทุกคน
ฮะ ตอนนี้กำลังออกเดินทางทุกคน
โอ้ยมันนี้คนลายเนาะ
ฮะ ครบทีมทุกคนเลยมันนี่ มื่อนี้ก็ มีแดดเนี่ยก็มีก้อนเมฆแน่นะมันนี่ก็ ตอนนี้กำลังเหนียว ให้แต่หลายคนชุก นะตอนนี้เกมลงห้องลงโหย
เอาไพ่ไปทำหุบนะ
มีจักเนาะ
จ่ายมาเด้อโคมไพ่เด้อ
เล็กมันดอนหน้านี่
ไอ้เด็กดอน
มันดอน น่ะ รำสีนี่ไปเลยต่อเนาะ
เออมาตามมา
เอาละ
จอยเอ้ย จอยรุ่นเล่ก็ได้จอย หมัดลง ให้มันหักก่อนจะมันหกหมดมันหก
ไป
บ่ได้
มัดบ่มัดบ่เบิ่งหน้าเท้าเลย
เฮ็ดมัดลงวะ
มัดนี่ยืนอยู่
ใหญ่มันหมัดคอมันได้นะนี่
เฮ้ยเฮ้ยเอาเลยเลือกปากเป็น ไม่ขึ้นนี่ได้บ่ฮอนวาย
บ่ไปนี้แหละ
ไป
ได้อย่าได้แล้วชุกเอา ไป
ตีตีลังมันตามมันนี่
อยู่ไว้อยู่ไว้อยู่ไว้เดี๋ยวนี้อยู่ไว้ ตกพี่ได้ โอ้ อ๋อ
บอกเอาหน้าไปร้ายอุ้ยร้ายแล้วนะได้หายเอาเห็ดหยัง
น้ำมันแล้วบ่
ยังอยู่
เอาน้ำห้องน้ำห้วยไปแล้ว
บ่หายไม่ใช่
ไป โอ้มาพอเล่นแล้วทุกคนเลยแคมทาง
โอ้ยแก่นะมันแม่มันแล่ลิฟต์มันอ่อน
เออแม้แล้วเล่นแดดเดี๋ยวนี้มันโอ้เล่นเล่น พุ่นมาขึ้นพุ่นละ โอ้ขึ้นหกกงไม้
ลำใหญ่ยังบ่ได้ลำมาขึ้นนี่
เออเพิ่นเฮ็ดประตูกงไม้เช็ด
ฮะ
ลำเฮาลำนี่
ห่าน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 
นี่นี่ กูลำนี้
เขาโกนเลย ตัวกามดู
โอ้
มุดโลขึ้น
ว่า
โคมันเทิงพุ่นเนาะ
โอ้ ขึ้นพุ่นละมาบักแดง
โคบางเกี้ยงหนึ่ง
ฮะ
โคบางเกี้ยงขึ้นเทิงพุ่น
โอ้เก่งนึงบ่
อืมโคขึ้นเทิง เห็นดิ
โอ้
อะไรเนี่ยเขาโกนแล้วเนาะ
มักเฮาเท่าไรเนี่ยนั่นไทยแลนด์
หาไม่แง่
บ่เอาพาไปเจาะเอา
จองบ่
แย่แล้วก็เจาะ แย่มันชุดเขาเลยแล้วก็เจาะ
เอาโฮม เอาโฮมมี
เออ
เชื่อโฮม
อ่ะตอนนี้ก็กำลังขึ้นเบิ่งทุกคนเลยกำลังขึ้นเบิ่ง ฮะ
ตัวละ
แต่เท่าไหร่
ฮะเดินทางต่อ เล่นกับเข้ากูน เจาะยะเนาะอยู่ถึง ไป เดินทาง
ไปนี่ไป
โอ้เอาเสียบจกเจินลงนี่เนาะ
เริ่มแห้งแล้ว
คือเสียบจกมาเจินลงนี่นิ้วแล้วนี่
เข้ามาละ
โอ้ ลึกเลยรอนี่
ป้าบอกพูดมาว่า นกเยอะนะ เนาะ
เออ เรียกว่า
แต่
ป่า
ป้านกนั่นแหละ
ไฟฟ้าบ่
ลี่อยู่นี่โน่ผู้บิดผู้
เออ
มาไล่เลย
มันกักมาแล้วนะ
ตักมามาเห็นมัน
เอามาเอาเนื้อตามทางทุกคน
น้ำบ่
เอาไปเบิ้งเอาไปเบิ้งเฮาพาม
เขาเขาเตรียมเล่นทันเล่นนี่ไม่ดอก เห็นแต่เงี้ยตะกุกเดียวนะ
แล่นบ่
ถ้าบ่สิตึกแต่มามาเธอกูดมนี่
มากระบอกกงนี่กันเนาะ
เนาะ
เป็นของกองอยู่เลย
โอ้ โอ้แห้วเป็นอ้อมลูกโอ้ เป็นอ้อมมดนี่แห้ว จะหน่อยสลามนี่เบิ้งขนาดนั้นมาข้ามมากินไก่แห้ว
โอ้หกลายเนาะ อ่าฮอดดอนที่พักวัน ที่เก้าที่เดิม
แล้วเราเอาหัวไปพูดถอยมา
พ่อพ่อ อืมตอนนี้กำลังดังไฟทุกคนนะ มารอบนี้ครบทีม
คอยถามหาหนึ่ง
มีทั้งแมคโครก็มาพร้อมครบ
โลกมันตาไงนะ
มาตาม
อืมตอนนี้ก็กินข้าวก่อนทุกคนเลย ได้ประมาณได้มกปลา ได้มกปลามาแต่เฮิน
นับเหลือง
อืมตอนนี้กำลังกินกินข้าวทุกคนเลย
นี่บทนอนถูกเป้ถูกยังนอนแล้วมันเหนียวได้
ปูชาน่ากินนะเปล่า ปูนี่
หมาฉีกกับจับถวยสิเหรอ
สั้นดูสั้นดู
ฮะ
อืม
โอ้ยุงเนี่ยมากินแล้วนี่
สั้นพระพอดียานะ
อืมอืม ถ้าที่เขาเขาโป้งเนี่ยลองชิมนะ มาสลัดไปเอาผักน้ำมากินเลย
เนาะ ปลาก็เคยปลาคอ
ได้บ่
โอ้ ได้ปลาคอใหญ่ เอ้าเอาจะทำพักน้ำนี่
เอาหน่อยกิน
อืม
พอถึงเบ็ด
เอามามาทุกคนกินข้าวง่ายข้าวง่าย เอาเลยใครเรียกว่าเฮ้ยที่เผาเนี่ยว่าแบบไม่ออกนี่ ทุกวันเหนียวก็โดนนี่
จะง่ายทุกคน
อืม
มันเหนียวไปบ่พ่อมาพริกนี่เอาเอาบ่พริกดิบนี่ กูไปอยากมึงตีขา บ่ได้ค่ะอีตู่
เร็วใหญ่เอาใหญ่เสียงดังไปนะ
มาเลยมา
อืมจำเจ้าแล้วเนาะจำ
ตามบ่ ไปเอาสากมาดูหน่อยค่ะไป
เนี่ยจะจำเจ้าไปหมด
ฮะ ไปเอาสากมา
แห้งอ่ะ มีผ้าเลยอย่างแห้งอ่ะ
มาลุดเลย อืม
เนี่ยเกลือไปนัวไปมากมาอยู่บ่อนใดมึงเอาขึ้นที่รถ
อืม
นั่นนะ
กูเตรียมให้ชูไปแม่ไปเอามา ทำลายกินมาเบิดพ่อแล้วเนาะ
ใช่ไหม
เออก็ไม่เชื่อพวกนั้นตามมา
เอาเมียไหมเอามาเป็น
ในมือดิ
ไม่เห็นอะไร
มีเลยวิธีเนาะจงมาทาให้ก็ได้นะ เห็นน้ำมือเขาไม่ติดนะ กำจะมือกำจะนิ้ว
โอ้ย เดี๋ยวเกมบ่เนี่ย
จะมากินกระเทียม
กิน
ก็ได้มากินกระเทียมมันพักบัวมันมาไปเอามาให้ใส่กระเทียม
อืม
นะอันนี้มามา
นี่นะของไม่ใช่มี ยก
บึ้ม
ก็เลยทำแค่บ่เข้าป่า
อืมเจ็บอยู่เลย
บางไม้ยังกินข้าวเก่าเลยบางไม้
เขาบ่
ไม่ว่า
หัวจังไรยังกิน
กินแต่ข้าวจะพิกายพอนะ
เขาบ่ยังกิน
เขาไม่เลย
ข้าวใหม่มันคือสีนี่
สีมันต่างหมูนั่นแหละมันยังคือหมูเนี่ย
อย่างแห้งกินนั่นเลยทำทางไม่ใช่เมีย
อืม
อย่างแห้งบ่อย่างแห้งเอากินไปเดี๋ยวแซ่บแล้วบ่ อยู่เพื่อนไม่กินแต่หงป่านนี้
โอ้ย
แซ่บบ่ได้กินเพิ่นในห้องย่างครับ
หมายเขาติดมือเลย เราชอบไปงมเอาปลาในน้ำขอนนะ